สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการติดตั้งคาร์ซีทของ Cozy N Safe รุ่น Hudson ด้วยระบบล็อกแบบ Isofix step ที่ 1 ให้นำตัวนำร่องของ Isofix เสียบเข้ากับ ตำแหน่งล็อก Isofix ที่เบาะรถยนต์ ตามลักษณะรูปแบบ แบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เรา ดึงตัวระบบล็อก Isofix ออกมาทั้งสองข้างโดยการกดปุ่มสีแดง ทั้งสองข้าง เพื่อให้สะดวกในการเสียบล็อกเข้ากับเบาะรถยนต์ เสร็จแล้วให้ทำการเสียบ ตัว Isofix เข้ากับตัวนำร่อง ที่ตำแหน่งเบาะรถยนต์ ทั้งสองข้าง จากนั้นทำการดันตัวคาร์ซีทให้ชิดกับเบาะพักพิงของรถยนต์ เราก็จะได้ส่วนของติดตั้งคาร์ซีท Cozy N Safe รุ่น Hudson ล็อกด้วยระบบล็อกแบบ Isofix ตามรูปแบบลักษณะแบบนี้